สวัสดีค่ะ NoodaEmpoweredWoman วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องคุณค่าของเวลา เวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามาก ผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนจะต้องเห็นคุณค่าของเวลา การสูญเสียเวลาเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คนเราไม่อาจซื้อเวลานาทีสุดท้ายของชีวิตให้ยืดยาวขึ้นได้ หรือไม่อาจซื้อเวลาให้ยาวนานกว่าวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่สามารถร่นเวลาได้ ตัวอย่างเช่น หาที่พักใกล้ที่ทำงาน หรือออกเดินทางในช่วงเวลาที่รถไม่ติด หรือแม้แต่การอาบน้ำให้เร็วกว่าคนอื่นสัก ห้า นาที ห้า นาทีนั้นก็คือเวลาที่เพิ่มขึ้นมากกว่าคนอื่นนั่นเอง เมื่อรู้สึกว่าสิ่งใดมาดึงเวลาอันมีค่ามากเกินไป ก็ขอให้วิเคราะห์วิธีลดการใช้เวลา พยายามจัดสรรเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ แม้แต่บางสิ่งที่ต้องใช้เงินซื้อ เช่นถ้าหากเราไปชมภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าไร้สาระเสียจริงๆ อย่ากลัวที่จะเดินออกจากโรงภาพยนตร์ก่อนจบ เอาเวลาที่เหลืออยู่เกือบชั่วโมง ไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์มากจะดีกว่า บางคนอาจจะรู้สึกเสียดายค่าตั๋ว โดยหารู้ไม่ว่าการทนดูเรื่องไร้สาระจนจบนั้น จะเสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา แต่การยอมเสียเงินแล้วเก็บเวลาไว้เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดกว่า คุณค่าในที่นี้ไม่ใช่การตีเป็นมูลค่าเงินเพียงอย่างเดียว การเล่นกับลูกหนึ่งชั่วโมงก็มีคุณค่ามหาศาลจนเทียบเป็นตัวเงินไม่ได้ ความรู้สึกดีๆจะบันทึกไว้ในจิตใต้สำนึกของลูกตลอดไป หนังสือบางเล่มไม่มีค่าควรแก่การเสียเวลา หากซื้อมาแล้วเพิ่งรู้ว่าตัดสินใจผิด คิดว่าต้องทนอ่านให้จบเล่ม จะได้คุ้มกับเงินที่เสียไป เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนัก แม้แต่รางวัลบางอย่างที่ต้องใช้เวลาในการสะสม เช่น การสะสมแต้ม สะสมยอดชำระ สะสมไมล์เป็นต้น สิ่งเหล่านี้ทำให้จิตใจหมกมุ่นอยู่กับเรื่องที่ไม่สมควร แม้คุณจะทำแต้มจนได้ของรางวัล แต่เวลาและพลังงานที่สูญเสียไปกับการคิดมีค่ามากกว่านั้น เอาเวลาไปคิดเรื่องอื่นที่สำคัญดีกว่า นอกจากว่าคุณจะยกหน้าที่นี้ไปให้คนอื่น เช่น ผู้บริหารบางคนยกหน้าที่นี้ไปให้เลขานุการที่คอยคิดคำนวณรางวัลจากการสะสมไมล์หรือส่วนลดบางอย่าง ถ้าคิดคำนวณแล้วการจ้างคนเพิ่มอีกหนึ่งคนให้ทำงานแทนตนเอง แล้วผลตอบแทนที่ได้จากงานนั้นมีมูลค่ามากกว่าค่าจ้าง ก็ถือว่าคุ้มค่า และเป็นการสร้างงานเพิ่มให้แก่คนอื่นๆอีกหนึ่งตำแหน่งด้วย แต่พึงระลึกไว้เสมอว่า ของฟรีไม่มีในโลก ตราบใดที่เจ้าของธุรกิจยังไม่บรรลุสูงกว่าชั้นโสดาบัน สิ่งที่เขาให้เป็นรางวัล ย่อมต้องการผลตอบแทน คุณอาจต้องซื้อของเพิ่มขึ้น หรือพยายามบินเพื่อให้ได้ไมล์สะสมเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว เพื่อให้ถึงจุดที่ได้รางวัล หากเป็นเช่นนี้ ตัวคุณเองก็ไม่ต่างอะไรจากหนูตะเภา ที่พยายามวิ่งให้ถึงจุดหมายเพื่อกินถั่วสองสามเม็ดเป็นรางวัล การวางแผนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการบริหารเวลา ทุกวันก่อนนอน ควรวางแผนการใช้เวลาในวันรุ่งขึ้นไว้เสมอ คนเรามักจะวางแผนการใช้เงิน แต่ไม่ค่อยวางแผนการใช้เวลา ทั้งๆที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน งานบางอย่างไม่จำเป็นต้องทำเอง ถ้าสามารถใช้คนอื่นไปทำแทนได้ เป็นสิ่งที่ควรทำ ผู้ที่รู้คุณค่าของเวลาจะไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ซึ่งเป็นการหวังจะใช้เวลาในอนาคต ซึ่งไม่ต่างอะไรกับการนำเงินในอนาคตมาใช้ล่วงหน้า ผู้ที่ขาดวินัยทางการเงิน ชอบเอาเงินในอนาคตมาใช้ก่อนฉันใด ผู้ที่ขาดวินัยทางการทำงาน ก็จะเอาเวลาในอนาคตมาใช้ก่อนฉันนั้น